อีกแล้ว absolute มาอีกแล้วนะ ทุกครั้งที่ absolute มา ทุกครั้งที่ absolute มา พี่บอกว่าอะไร ให้ลดรูปก่อนใช่ไหม พี่ไม่ชอบแอปนะ มันทำยาก แบบปกติมันต้องแบบเป็นบวกตัวลบตัวอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้มันแบบต้องคิดเยอะขึ้น พี่จัดรูปก่อน จัดรูปน้อยๆ อ่ะ พี่แอบไปจัดรูปข้างบน คำว่า x น้อยกว่าสามนะ x น้อยกว่าสาม พี่ถาม มันใช้หาลิมิตอะไร มันใช้หาลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้สามทางลบ ทางลบคือน้อยกว่าสาม โอเคไหมคะ แต่ทีนี้ไอ้ก้อนนี้มันยังไม่สวยเลยอะ ก้อนนี้มันยังหน้าตาน่าเกลียดอยู่เลย เพราะมันติดแอป พี่ก็เลยเอามันไปจัดรูปข้างบนนะ พี่บอกว่าเมื่อ x น้อยกว่าสาม พี่บอกแล้วว่าให้แทน x เป็นอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าสามอยู่ติดหนึ่ง อ่ะ ให้สมมุติ x เป็นอะไรก็ได้ ที่น้อยกว่าสาม อยู่นิดหนึ่ง โอเคป่ะ นิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าแทนอะไรก็ได้น้อยกว่าสาม แทนลบร้อยอย่างเงี้ยน้อยกว่าสาม ไม่ใช่ อยู่ติดหนึ่ง แบบอาจจะ สองจุดเก้า หรือ สองจุดแปด ประมาณนี้อ่ะ พี่แอบแทนในใจ พี่เอา อ่ะ พี่แทน x เท่ากับ สองจุดเก้า วิธีการ สองจุดเก้า แทนในไหน แทนในก้อนเนี้ย พี่แทนละ แทนเฉพาะตัวที่ติดแอปนะ หมายถึงว่าเรากำลังจะลดรูปแอปใช่ไหม ตัวอื่นไม่เกี่ยว โอเคไหม พี่จะลดรูปแอป พี่เอาแอปไปคิด เดี๋ยวไปเรียนลึกซึ้งอีกทีหนึ่งในเรื่องจำนวนจริงครับ อ่ะ พี่เอาตัวนี้ พี่เอาแอปตัวนี้ไปคิด วิธีลดรูปนะ ทีนี้แทนค่าเข้าไปมันก็ได้ สองจุดเก้า อ่ะ แทนไปในเนี้ย แต่ไม่ต้องใส่แอปอะ เนี่ยได้ สองจุดเก้า โอเคไหม มันมากกว่าศูนย์ ถ้ามากกว่าศูนย์พี่บอกแล้วว่าให้ปาแอปทิ้งได้เลย ปาแอปทิ้งไป เหลือ x ธรรมดา เราใส่บวก แต่ถ้าแทนแล้ว เช่น แทนอะไรไม่รู้ แล้วมันได้ติดลบห้า ไม่ต้องเอาไปใส่แอปนะ แทนเฉพาะในตัว x เฉยๆ มันได้ติดลบห้า เอาน้อยกว่าศูนย์ ถ้าน้อยกว่าศูนย์แปลว่าปาแอปทิ้งไป แล้วใส่ลบ โอเคนะ เดี๋ยวค่อยไปทวนในโอกาสหน้า ลดรูปก่อน สรุปไอ้ก้อนเนี้ย f x ลดเหลือ x ธรรมดานะคะ เหลือ x ธรรมดามันก็จะได้ตัวนี้ สาม ลิมิต สาม ลบ x ไม่เอา f x แล้ว ลดรูป ส่วน สาม ลบ x เอา เสร็จเลย มันตัดกันได้ เห็นไหม มันง่าย ตัดกันได้ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งเสร็จแล้ว แสดงว่าลิมิตทางซ้ายได้หนึ่งจบ เหลืออะไร เหลือลิมิตทางขวาใช่ปะ มากกว่าสาม แปลว่าทางขวา เห็นมากกว่าสาม แปลว่า เอาเปลี่ยนสีอ่ะ ลิมิต f x เมื่อ x เข้าใกล้สามทางบวกนะ เท่ากับ ลิมิต a x บวกสิบ ถูกไหม โอเคนะคะ มันไม่ติดแอป มันไม่ติดเศษส่วน ไม่ติดอะไรเลย ก็แปลว่าแทนค่าได้เลย เป็น สาม a บวกสิบ โอเค ตอนนี้เราได้มาแล้ว ตอนนี้เราได้ว่าทางซ้ายเท่ากับหนึ่ง ทางขวาเท่ากับ สาม a บวกสิบ โอเคนะคะ ทีนี้เขาบอกมาอีก โอ้โห เขาบอกใบอีก เขาบอกว่า f ต่อเนื่อง เขาใบมา คำว่าต่อเนื่องแปลว่าอะไร คำว่าต่อเนื่องก็แปลว่าซ้ายกับขวาต้องเท่ากันดิ f ต่อเนื่องนะ แสดงว่าทางซ้าย ต้องเท่ากับทางขวา โอเคนะ เพราะฉะนั้นทางซ้ายเราได้แล้ว เราได้หนึ่ง ทางขวาเราได้ สาม a บวกสิบ จบ ย้ายข้าง ได้ a เท่ากับลบสาม ได้ a แล้ว ได้ a แล้ว แล้วโจทย์ถามหาอะไร อ่า โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา นี่ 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 โจทย์ถามหาตัวนี้ f a ลบหก บวก f a บวก f a บวกหก อ่ะ โจทย์ถามหาตัวนี้ ก็แทนค่าเข้าไป a คือลบสามอะ ลบสามลบหก บวก f ลบสาม ลบสามบวกหก เท่ากับ f ลบเก้า โอเคนะคะ บวก f ลบสาม แล้วก็ f สาม เอาอีกแล้ว เริ่ม f ลบเก้า บอกว่า พี่บอกว่า เขาหาอะไรให้เอาตัวนั้นไปแทนนะ แต่ ef เนี่ยมันมีให้เลือกสองอันแทนในใครดี f ลบเก้า แปลว่า x อะคือเลขลบเก้านะ ต้องเลือกอันบน เพราะมันน้อยกว่าสาม จะมีสิทธิ์ใช้ฟังก์ชันบนได้เมื่อมันน้อยกว่าสาม เพราะฉะนั้นต้องเอาลบเก้าไปแทนในนี้ แทนในนี้นะ แทนในโจทย์ใหญ่นะ ไม่ใช่มาแทนในอันนี้นะ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ อันนี้เป็นเทคนิคการหาลิมิตนะคะ จบทิ้งไปต้องแทนในโจทย์ใหญ่ เอาแทน สาม ลบ f ลบเก้า ส่วน สาม ลบ ลบเก้า ก้อนที่หนึ่ง บวก f ลบสาม ก็อันบนอยู่ดี สาม f ลบสาม สาม ลบ วงเล็บกับแอปไม่เหมือนกันนะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็สุดท้าย เอฟ สาม เอฟ สาม ก็แทนในอันล่าง อันล่าง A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  คือติดลบสาม x คือสามบวกสิบเท่ากับเก้า สามลบเก้าติดลบหกส่วนสิบสองแผนกคิดเลขมาค่ะแผนกคิดเลข อันนี้ได้ศูนย์ลบสามเป็นลบเก้าบวกสิบได้หนึ่งเริ่มแล้วเริ่มเริ่มหนูเออเออใช่ใช่เออพี่เชื่อหนูก็ได้วะพี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ค่ะพี่ก็ไม่รู้ค่ะคิดอันนี้เป็นอันนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสองถูกปะอ่าได้ลบศูนย์จุดห้าโอเคข้างหลังได้หนึ่งได้ศูนย์จุดห้ามีไหมใครได้เหมือนกันธนาไปไหนในวันนี้เหมือนค่ะตอบศูนย์จุดห้าค่ะข้อนี้ใครผ่านข้อนี้ใครไหวอยู่กดปุ่มยกมือใครไหวอยู่